สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่นเกมกับพี่เตยกัน เป็นเกมคราฟแมนนะคะ มา นี่ โอเคพี่ ได้ยังอ่ะ
มานี่มานี่ตามมา
โอเค มีอะไร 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 โอ้ พี่จะสร้างตรงนี้ทำไมเนี่ย
สร้างเป็นสองชั้น
โอ้โห
ขอกระจกหน่อย
แล้วบันไดเข้าตรงไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวสร้างให้ขอกระจกหน่อย
โอเค นี่กระจกวางก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อน
เอากระจกแค่สองข้าง ข้างล่างก็มีหมดแล้ว
โอเค ให้หนูวางกระจกตรงไหนอีก
เอ้ยไม่ชอบเป็นเอา
อ้าว โฆษณา นึกว่าเกมหลุด เนี่ยวางตรงไหนจ้ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวทำให้
ไม่ได้เลย โอ้ บ้านเราดูดีมาก เดี๋ยวค่อยปรับไปซีวี
อ่ะพี่ถอยพี่เอาเลย
โอเค โอ้ยโอ้ยวางผิด
ตรงนู้นตรงกระจกมันก็มีสองกระจกใช่ไหมโอเค อยากรู้ไหมบันไดอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่นะ
อ๋อใช่เราต้องทำเป็นเดี๋ยวเราต้องสร้างหลังคาก่อน
มีอะไรบอกหนูได้นะ
โอเค
โอเค บันได หนูรู้แล้ว หนูรู้แล้ว บันไดที่ไม่ต้องใช้พื้นที่
ไม่เราจะเป็นบันไดแบบนี้แหละ
เนี่ยพี่บันไดที่ไม่ต้องใช้พื้นที่อ่ะ เนี่ยบันไดแบบเนี้ยมันสามารถปีนเข้าไปได้
ไม่ มันจะเป็นอีกบันไดหนึ่งที่
เราจะเป็นบันไดแบบต้องใช้พื้นที่นะ
เดี๋ยวบอก มาช่วยต่อก่อนนะ
อันนี้มันคือมานั่ง คนเขาเรียกกันอะ
หาเป็นบันไดอีกแบบให้หน่อยดิ
โอเค บันไดแบบไหน อ๋อ บันไดแบบธรรมดานะ มันก็มีเยอะอยู่ เจ้าลายไหนล่ะ มีตั้งหลายลาย ฮัลโหล ยู เอาลายไหน
เอ้ยผิดอีกฮะ
เอาลายไหน
เดี๋ยวบอก ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องเอาละ
โอเค ไม่ต้องละ อุ้ยบ้านดูสวยดูเก๋อะ
เก๋
อุ้ยว่าแต่ชั้นบนจะเป็นห้องนอนใช่ไหม
ใช่
โอเค เอาเตียงสีอะไร เตียงสีอะไร
แต่มาตรงนี้คือประตูใช่ปะ
พี่เตียงสีอะไร
เดี๋ยวบอก
บอกเราเร็ว
มีสีอะไรอะ
มีสีทุกสีเลย สีฟ้าน้ำเงินม่วง
แล้วแต่อีกเลย
โอเค
ข้างบนมันเป็นชั้นอิง
สีชมพูก็แล้วกัน หนูกับพี่ โอเค
ไม่อิงนอนข้างบนพี่นอนข้างล่าง
โอเค โอเค นี่คือชั้นของหนู นี่เดี๋ยววางเทียนด้วยดีกว่าชั้นหนู นี่เดี๋ยววางโคมไฟก่อน นี่ เดี๋ยวนี่ดูเก๋มากเลยอ่ะ โห อ๋อนี่เรียบร้อยพี่ ได้แหละอ๋อบันไดนี้เหรอเฮ้ย ใครทุบอ่ะหนูนึกว่าหนูทุบเนี่ยตกใจหมดเลย
อิงถอยอิงถอย
โอเคโอเคโอ้บันไดขึ้นชั้นบนดูสวยมากเลยอะ ขึ้นไปแล้วนะหาห้องนอนหนู
คืออะไร
หนูว่าถ้าเกิดเราทำ น่าเดี๋ยวบล็อกหายไปไหน บล็อกหายไปไหนหมด บล็อกอิฐเนี่ย เวลาเจอนี่เจอยากยาก ประมาณนี้ไหมกันตก ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน พี่เดี๋ยวเราจะสร้างทางเข้าบ้านไหมหนูว่าจะเอาพรมหน่อย พี่จะเอาพรมไหม
ตามใจ
โอเค อุ้ยหนูว่าบ้านเราต้องมีไฟ
เพราะมันมืดแล้ว
บ้านเราต้องมีไฟเดี๋ยวหนูหาไฟก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวตรงนี้พี่จะสร้างเป็นบ่อปลานะ
โอเคโอเค นี่ดูบ้านเราต้องมีแบบพวกไฟอ่ะ นี่พวกไฟต้อนรับ เดี๋ยวหนูจะสร้างโซนให้เอง โอเคหนูว่าอันดับแรกต้องสร้างโซนห้องครัวก่อน
อันดับแรกเรานอนก่อนไหม
โอเค เดี๋ยวไปนอนให้
แล้วไงไปหาที่นอนก่อนเอาไปละ
แป๊บ ไปนอนให้ไปนอนให้ อ้าว นอนปั๊บโฆษณามาปั๊บเลยพี่ นี่นะคะทุกคน อ่ะ พี่เช้าแล้ว พี่ไปนอนได้แหละ ถ้าเกิดพี่ไม่นอนอ่ะ นอนไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่เอาเตียงพี่เอาเตียงสีชมพูใช่ปะ
ใช่
พี่ชอบสีดำพี่เอาเตียงดำแล้วกัน นอนตรงนี้แหละ อ๋อผิด มาละ
นอนนานจังเหรอ
ถ้าเกิดมันเป็นกดมันเป็นเอาละ
เช้าแล้วในที่สุดก็เช้า นี่บ้านเราดูหรูมากเลยอ่ะ ดูดิแก ถ้าบนหนูขอตกแต่งห้องหนูก่อนนะ
เอาตามใจ
โอเค นี่ก็แบบตกแต่งให้มันดีๆ จึ๊บนี่มีเทียนด้วยห้องหนู ห้องหนูขอมีชั้นอ่านหนังสือด้วย นี่ โอ้ มีแบบปลาเดี๋ยวหนูไปเอาปลาให้ไหม
ไม่ต้อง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 
พี่ไม่ต้องเสกน้ำมานะเพราะว่าหนูมีทั้งน้ำมีทั้งปลา
เออ ใช่ใช่ใช่
บ่อปลาพี่จะสร้างตรงไหนหรอ
ตรงเห็นว่าที่พี่ไว้ช่องว่างข้าง
เอข้างๆตรงนี้เหรอ
ๆอืม
ที่มันแบบเป็นแบบ
ไม่
พี่อย่ากดนะพี่อย่ากดนะเดี๋ยวปลามันออกมาเดี๋ยวบ้านเราเละ
นี่
อ๋อ
มาใส่ปลาไป
โอเคโอเค
ฆ่ามันให้ตาย
เออนี่ แบบนี้ทำน้ำ infinity กันไหม มันมีน้ำ infinity ด้วยนะ นี่แบบปลา ดีแหละ ห้องหนูก็ต้องมีที่เก็บของแล้วก็ชั้นหนังสือด้วยหนูขอเวลาไปตกแต่งห้องหนูก่อนแป๊บหนึ่ง
ตามใจ
เวลามาตกแต่งห้องหนู ต้องมีพวกแบบสมุดด้วย มีสมุดไม่ได้เลย โอเคลบเทียนออกไปดีกว่าเทียนรู้สึกว่ามันเกะกะ นี่
นี่เอาปลามาเติมใส่ข้างๆช่องอีกฝั่งด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูขอหาถังปลาก่อน ถังปลานี่ไง มีถังปลาปลากระเป้าแล้วก็มีถังอโซลอตด้วย ตอนอโซลอตหนูยังชอบเลย ตัวนี้ใช่ไหม
อืม
วางแล้วนะ ไม่เกรงใจแล้วโอ้ นี่ดู พวกปลาพวกปลาพวกปลานี่ โอ้ปลาเต็มเลย บ้านเรา ช่างแสนมีความสุข อ๋อ เดี๋ยวหนูว่าหนูจะหากล่องเก็บของ ที่ amber stand ด้วยเอ๊ะเดี๋ยวหนูจะเอา ที่รองชุด บล็อกหนึ่งบล็อก บล็อกอะไรดีอะ บล็อกเอาเป็นบล็อกนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ประตูหนึ่งประตูเพราะหนูจะมาทำเป็นตู้เสื้อผ้า
อิงไปทำให้ อิงทำประตูให้หน่อยนะ
โอเคประตูตรงไหนอะ
ที่เผื่อ ประตูหน้าบ้านพี่นั่นแหละที่เผื่อทุบออกแล้วพี่จะใส่บล็อก
อ๋อโอเคโอเค โอเค แอนนี่เรียบร้อย
อ่ะอิงต้องเอาเข้ามาทำข้างใน มันไม่สวยต้องเข้ามาแล้วก็มาทำ
วันนี้ อ้าว ทำไมวางไม่ได้
มันติดไฟไหม อิงต้องทุบไฟออกก่อนเถอะ
โอเค อุ้ยทุบอันนี้ออกก่อน
อ่ะไปทุบนู่นไปอยู่ตรงข้างหน้าเอ
โอเค
อ ไป แล้วก็ติดไฟอยู่ข้างๆบ้านอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวที่นอนแป๊บ
ปิด ติดไฟ
ที่ไว้สักสี่ที่นอนเลย มามามา
โอ้โหอยู่กี่คนน่ะ
เอาแค่ที่นอน
อยู่กี่คนน่ะ
อยู่คนเดียว
ปัดทุกอยู่คนเดียวดึงนอนสี่อันจะนอนหมดไหมน่ะ จะเอาอาวุธเนเธอร์ไลท์
อืมนะ
เดี๋ยวหนูหาประตูก่อนอยู่ดีหาประตูไม่เจอ โอเคเอาประตู แบบนี้แล้วกัน มันจะขอขึ้นไปทำตู้เสื้อผ้ากัน นี่ทำตู้เสื้อผ้า นี่เราก็ต้องแบบพวกแบบ เสื้อผ้าสมัยเนี้ยต้องมีแล้ว
อ่า
โอ้ เนี่ยขอทำตู้เสื้อผ้าก่อน
เฮ้ยได้เตียงนอนนี้ว่ะ
นะ
เตียงนอนนี้ก็โอเคนะ
เนี่ยตู้เสื้อผ้าโอ้ เสื้อผ้าหนูก็เหมือนอยู่นะ อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูเผลอทุบบล็อกบ้านพี่ เดี๋ยวขอหาบล็อกอิฐมาคืนที่ก่อน ทำไมเวลาหาบล็อกอิฐฉันก็ต้องหายากตลอดเลย เฮ้ย โอเคเรียบร้อยเอาบล็อกอิฐมาคืนแล้วนะจ๊ะไม่ต้องบ่นแล้ว พี่เปิดประตูทำไมอะ
อุ๊ยเธอน้ำเข้าบ้านฉันเต็มเลย
เฮ้ยใครอะใครทำอะ
ฉันทำเองอะ
โอ้ยเธอ มาเดี๋ยวช่วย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  เดี๋ยวช่วยเฮ้ยพวกปลาพวกแกนี่มัน
ปล่อยไปให้มันตายเองปล่อยให้มันตายเอง
โอเคโอเค
เหมือนเราทรมานสัตว์ปิดประตูปิดประตู ดูพวกมันกระโดดดิ มันตายเอง แบบ
โอเคตายหมดแล้ว
เดี๋ยวเราไปเอาข้างนอกเหมือนเดิมพี่
พี่ถ้าเกิดพี่อยากลบของออกไปพี่ก็ให้กดอย่างนี้นะถ้าเกิดพี่อยากลบของไปสมมติพี่อยากลบประตูออกไป
เออพี่รู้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 
โอเค รู้ใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องมีกล่องเก็บของเก็บพวกแบบอุปกรณ์ป้องกันด้วย เอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกันมองไปยังดีเลย โอ้ แต่มันอาจจะขัดใจของไฟฉันหน่อย
อ่าฉัน
โอ้ย
อิงพี่ครับ
โอเคแบบนี้
เอาพี่อิงไม่ปิดประตูเหรอ
อ้าวจริงดิ
ไม่มีบ้านอยู่เหรอ นี่เดี๋ยวปิดให้
โอเค โอ้ย
เฮ้ยอิงใช้ไฟเหมือนพี่เลยว่ะ
นี่เหรอ
เออ
แป๊บ
บ้านอิงใหญ่สุดแล้วนะ
ก็ไฟมันดูสวยดีอะ
อ่ะ ปิดประตูได้แล้ว ปิดประตู นี่ประตูนี้
ประตูตรงไหน ไหน อ้าว
มือ
หนูหลุดออกจากเซิร์ฟเลยพี่เข้าไปใหม่ด่วนๆ
พี่ไม่เล่นแล้วอะ
เออ
ค่อยเล่นพรุ่งนี้ได้ไหมอะวันนี้ขี้เกียจแล้วอะ
อยากเล่นอันเนี้ย
เหนื่อย
โอเคเดี๋ยวเข้าไปใหม่ตะกี้เกิดการหลุดขึ้น โอ้พี่อยากต่อเติมบ้านตรงไหนอีกอะ
พี่อิงเสียประตูหน้าบ้านอะ
โอเค
เข้ามาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้วเข้ามาได้แล้ว ตอนนี้ขอสร้างตอนนี้หนูขอสร้างไอ้นี่ก่อน
โอเคค่ะ เสร็จ ทุกอย่างแล้วพี่ไม่ต้องการอะไรแล้ว มีอะไรให้น่าสร้างอีกอ่ะ
ก็มีหลายอย่างเลยตอนนี้กำลังสร้างตู้เสื้อผ้าอยู่
เอ้ย เราจะต้อง จะหีบอะไรนะ หีบกล่องเอ้ยหีบกล่องหีบหีบกล่องห้องกล่องหีบมาด้วยนะ
โอเคโอเค
พี่จะมาตั้งไว้ ทำตู้เสื้อผ้าได้ด้วยเหรอ
อ่า
ว้าว
ก็ยังทำตู้เสื้อผ้าอยู่เนี่ยหนูเอา armor stand มา โอเคแล้วก็ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้กำลังเก็บผ้า
เผื่อนะเผื่อไว้ก่อนเราก็ จะมีความ ปังปุยเย่
เรียบร้อย แล้วก็เสร็จจ้าตู้เสื้อผ้าหนู กว่าจะเสร็จ
อ่ะพอ
ก็เรา
ขี้เกียจไอ้นี่เลย
นี่เรียบร้อย พี่มีอะไรให้หนูช่วยไหม
ไม่เลย
โอ้โหกล่องอย่างเยอะ
เออพี่ต้องสร้างไว้ประดิษฐ์ไว้รับประดิษฐ์น้อง เพื่ออะไรไม่รู้
พี่ไม่ได้จะปรับเป็นเวเวอร์อะ
รอให้พี่เอาของใส่กล่องก่อน
หนูอยากให้พี่ปรับเป็นเวเวอร์แล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวรอให้พี่เอาของใส่กล่องก่อน
โอเคโอเค
เราจะหยิบอันนี้ประมาณ60อันนะคะ ไม่เจอ
แล้วก็ต้องมีกล่องเก็บของเก็บพวกอาวุธ
เออเก็บทุกอย่างนะพี่อิงไม่ว่าจะเป็นบล็อกเป็นอะไรรีบเก็บเลย อันนี้พี่ก็เก็บไว้ประมาณ
หนูว่า ไม่เอากล่องเก็บอาวุธดีกว่า เพราะว่าหนูให้พี่เก็บแทนเพราะว่าหนูให้พี่สู้กับเขาแทนเฮ้ พี่ไม่ชอบเตียงสีชมพูเหรอ
อ่ะพอ
ฮะ
เอ้ยพี่อิงอย่าไปเปิดเอา ห้าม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 เด็ดขาดเด็ดขาด ประตูพี่อิงประตูเนี่ยถ้าเป็นบล็อกอันนี้ มันจะมีป้ายเขียนก่อนเดี๋ยวไปเอาป้ายเขียนก่อน ไม่ใช่อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
โอ้โฆษณา โฆษณา
เนี่ยเอาอิงอย่าเปิดกล่องดิปิดดิ อ่ะอิงยังเปิดค้างไว้อยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงโฆษณาโทษที โฆษณาโทษที ตะเกียโฆษณามา
กล่องเก็บ ของ เก็บ ของ
ไอพี่หนูว่าเรานอนกันเถอะ
เช่น บล็อก
ว่าเรานอนกันเถอะ
ประตู
ว่า นอนกันเถอะ เฮ้ยนอนได้แล้ว
เอาอิงไปนอนที่อื่นดี
<laughs> โอเคตื่นแล้ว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 อย่าเพิ่งไปนอนดิหนู
ไปนอนเลยที่ฉันอะ
โอเคโอเค
นอนแล้ว
ได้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 
จะได้รีบๆเช้า
โอเค
เธอกินเพราะไม่ได้
ลงมาได้แล้วได้มาห้องหนู
รู้แล้วรู้แล้วดูใครอยู่บ้านอิง
ปรับเป็นวีเวอร์ได้แล้ว
ยังไม่เสร็จ เราจะไปหาประตูมาก่อน
แต่หนูว่าหนูปรับเป็นเพจฟูตลอดทางเลยนะเนี่ยอุ๊ยพี่ปรับเป็นน้องอยู่นี่ทำไมมันไม่มี monster กันเลย
จีบอะไร เมื่อกี้พี่จีบเลยวะ
แม่หนูขอเอาประตูมาปิดตรงห้องหนูก่อน
เออประตูใช่ขอบใจ มันเดินจาก
นี่ประตูสีม่วงมันไม่ค่อยเข้ากับบ้านเลยไม่เอาดีกว่า
ไป ของขาด แก่ใจ เพราะ ประตูสีม่วงไม่ค่อยเข้ากับบ้าน
เนี่ยประตูนี้ดีกว่าประตูไม้ประตูไม้โอ๊ก ก็ไม่เข้ากับบ้านอยู่ดีอะ
โอ้
บ้านเราเป็นบ้านอิฐใช่ไหม ต้องเอาประตูอิฐดิเฮ้
เมื่อกี้ใครเอาบล็อกพี่ไปเนี่ย
ไม่รู้
บล็อก
ว่าหายไปตลอดกาล
โอเค
บล็อกหายเลยเสียใจด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเราเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็ได้
บล็อกหายเหรอมาเดี๋ยวหนูเสกบล็อกมาให้แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไป เอาไปพี่หนูโยนให้แล้วหันหลังมา หันหลังมา
ไม่ไม่ไม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แกได้แล้วใช่ไหม
เผื่อไว้ไงเผื่อไปข้างนอกอะไรอย่างงี้
เอาไป
ไม่ต้องให้อีกพอแล้ว
ก็กระจก
พอแล้วพอแล้ว มันเยอะไปอันนี้ต้องไว้เก็บ ไม่ไม่ไม่กระจกพี่ไม่เอา
โอเคกระจกพี่ไม่เอาพี่ก็โยนทิ้งมาเลยก็ได้เดี๋ยวหนูเก็บเอา
ทำไมมันโยนยากจัง เมื่อกี้พี่ยังโยนได้อยู่เลย
เนี่ยอ่ะ พี่อยากโยนอะไรใช่ไหมพี่กดมาตรงไอ้เจ้าที่พี่เอาของใช่ไหมพี่ก็กดมาตรงนี้พี่ก็กด
อุ้ยเค็มว่ะ
ตรงออกตรงนี้มันก็จะโยนให้เรา
มือเค็มว่ะ
หนูสอนโยนไปแล้วนะ
อืมใช่
โยนบล็อกเพชรให้ ได้บอก
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้องการแล้ว
ของเต็ม
เลิกเล่นละ
โน พี่
เรื่องจริงอะพี่ขอนี่ก่อน
ยังไม่ได้ปรับเป็นวีเวอร์เลยนะ
ทำงาน พรุ่งนี้ก็มีนะอิง เข้าไปเดี๋ยว
บ๊ายบาย